สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง <laughs> ยังบ่กลับเด้อค่ะพี่น้อง ยังอยู่อยู่ค่ะพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้จะพามากินข้าวเช้าค่ะพี่น้อง ก็จะมีปลาช่อนทะเลพี่น้อง หนูคิดอยากกินปลาตัวนี้มาดนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่านี่ 15 บาทตัวหนึ่งนี่ค่ะ <laughs> หนูเพิ่งซื้อปลา 15 บาทเนี่ย ปลาช่อนทะเลตัวเดียว 15 บาท คิดเบิ่งพี่น้อง แหนมค่ะ แท่งหนึ่งค่ะ 20 บาทเนาะค่ะ แล้วก็ห่อหมกค่ะพี่น้อง ห่อหมกไข่ปลานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียว แจ่วของหนูเองค่ะพี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆ ด้วยกัน คิดอยากมาดนแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปลาตัวนี้เคยกินแต่น้อยๆ ค่ะ จ้ำแจ่ว สิ่งที่ซอยชีวิตได้อาทิตย์หนึ่ง ก็คือแจ่วตัวนี้นะคะพี่น้อง แข็งแต่แซ่บ แหนม ไข่ปลาหมกใส่ผักอีตู่ค่ะ ใส่หอมแดง ไข่ปลาหยังก็บ่ฮู้ค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านค่ะพี่น้อง เพื่อได้กลับมื้ออื่น หรือมื้อใดก็บ่ฮู้ จัดหนักจัดเต็ม ส้มตำ ขนมจีน
ไอ้คนอยู่ในห้องน้ำเสร็จหรือยัง
15 บาท กินข้าวบ่มีผักมีหยังนะคะพี่น้อง ข้าวเหนียว 10 บาท ค่าครองชีพในกรุงเทพฯแพงเลยค่ะ แหนมเบิ่งคนไข้ ปลา ปักมือ 15 บาทแพงหลาย กินมันทั้งกลางเลย ใส่ผักกะแยงนำพี่น้อง กลิ่นหอมห่วยๆ หมกไข่ปลา ใส่บักพริก เหตุผลที่กินข้าวเหนียวเด้อค่ะพี่น้อง มันอิ่มฮอดแลง เฮาก็บ่ได้กินจุบจิบคือเฮาอยู่บ้านเนาะค่ะ เฮาก็อยู่บ้านเฮายังกินได้เบิดมื้อ อยากหยังก็ยังหาขั่วหาเนาะค่ะ อยู่นี่เฝ้าไข้กินได้เท่านี้ล่ะค่ะพี่น้อง กินเป็นมื้อๆ คาบๆ แหนม แหนมนี่ซื้ออยู่ปากซอย 12 บาท ซื้ออยู่สามเสน 20 บาท ปากซอยหน้าหมู่บ้านนะคะ แถวบางพลีสมุทรปราการ บอกให้ฟังซื่อๆ ดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเยาบ่ค่อยได้ซื้อกับข้าวกินเอง ส่วนมากเจ้านายสิไปจ่ายตลาด เฮาก็เลยบ่ฮู้ว่าค่าของมันแพงหรือบ่แพงเนาะค่ะ มื้อหนึ่งเฮามาซื้อกินจั่งซี้ เฮาถึงฮู้ว่ากับข้าวกับน้ำมันแพงอีหลีค่ะ บ่ว่าอยู่กรุงเทพฯ หรือว่าอยู่บ้านเฮาเลยค่ะพี่น้อง อีสานบ้านเฮา ศรีสะเกษบ้านเฮา บ่ได้ซื้อแต่ข้าว นอกนั้นซื้อเบิด น้ำปูน้ำปลาชูรสเนาะค่ะ อันนี้ก็คือธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็ปูปลานาน้ำ ซื้อเบิดทุกอย่างเหมือนกรุงเทพฯ เปรียบค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง คนไข้ก็เอิ้นแล้ว ข้าวก็อิ่มแล้ว พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ถ้าได้กลับบ้านมื้อนี้ หรือจั่งใด หรือมื้ออื่น เอามื้ออื่น ถ้าได้กลับบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิมีคลิปกับข้าวคลิปอาหารมาเนาะค่ะ เดี๋ยวรอฟังก่อนนะคะพี่น้อง ถ้าบ่ได้กลับก็สิเป็นคลิปจั่งซี้คือเก่าค่ะพี่น้อง กินที่อ้วนท้วนสมบูรณ์เนาะค่ะ ไปละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ